การทำบ่อน้ำ หรือ บ่อน้ำที่เรียกว่าบ่อน้ำคอมมิวนิสต์ครับโดย คุณน้าประสิทธิ์สมบัติมนครับ เป็นวิธีการที่ ใช้ภูมิปัญญา ชาวบ้านนะครับที่คิดค้นขึ้นมา แล้วก็ใช้สองมือ สองแรง นะครับ ในการทำไม้ไผ่เพื่อที่จะทำเป็นตัวเจาะ พื้นดินลงไปนะครับต้องให้ลึกประมาณ 6 เมตรนะครับในพื้นที่แห่งนี้ที่เพชรน้ำคำฟาร์มเมืองกาฬสินธุ์ครับ โดยการถ่ายทอด ความรู้ และวิธีการปฏิบัติจากคุณลุงสมศักดิ์สมบัติมนหรือลุงน้อยของเรา ท่านได้ก็ จากเราไป ด้วย อาการสงบ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ ในการทำเกษตรพอเพียง มีกินมีใช้ นะครับ และนี่ก็คือการทำบ่อน้ำ ในการโยกขึ้นโยกลงน้ำก็จะออกมานะครับบริเวณแห่งนี้ก็มีความลึกประมาณ6 ถึง 10 เมตรนะครับ นี่เป็นการทำกระบอกไม้ไผ่นะครับเพื่อที่จะ เจาะลงไปเพื่อที่จะนำดินเหนียว ขึ้นมานะครับเป็นการนำดินขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ ตาน้ำนะครับออกได้สะดวก เป็นการนำดินไปทิ้งครับ จุดทิ้งดิน ท่านใดสนใจก็ติดต่อ มายังน้าประสิทธิ์ได้ครับ รับประกันได้น้ำแน่นอน ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม 2564 ครับวันนี้วันหยุด เราก็ได้มาทำ คอกวัวคอกหมูแล้วก็เจาะบาดาลเพิ่มเติมนะครับ น้าทำไปแล้ว 3-4 บ่อครับ บ่อนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งทำไว้ที่ สวนยางนา สวนดอกกระเจียวนะครับ เป็นวิถีเกษตรพอเพียงครับ นี่ก็มะเขือพวงหรือ บักแข้งขมบ้านเรานั่นเองครับ บรรยากาศโคกหนองนากำลังเร่งการปลูก นะครับ ใช้น้ำในการล้างมือเพื่อให้เกิดความ เหนียว นะครับในการจับไม้ไผ่ ในการเจาะลงไปแล้วก็ปิดเอาดินเหนียวขึ้นมา ให้ตาน้ำไหลได้สะดวก นั่นก็จะเป็นท่อนะครับประมาณ ตอนนี้อยู่ที่4 เมตรครึ่งครับ น้าบอกว่าตอนนี้ก็ได้น้ำแล้วแต่ว่าคงไม่พอใช้ไม่พอเพียง ในปริมาณการต้องการใช้น้ำก็เลยต้องเจาะลงไปอีก ประมาณ1 เมตร ก็จะเป็นประมาณ7 เมตรครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้าประสิทธิ์ สมบัติบุญเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ นำความรู้ที่ได้ถ่ายทอดจากลุงน้อยนะครับมาเผยแพร่ต่อแล้วก็ใช้งานได้จริง นะครับ เหมาะสำหรับพื้นดินนะครับภูมิประเทศที่เป็นดินเหนียวดินร่วน ดินทรายได้ครับ แต่มีหินก็ต้องเจาะกันลำบากหน่อยครับ เพราะอุปกรณ์ของเราเป็นไม้ไผ่นะครับในการเจาะแล้วก็ใช้ท่อกันทราย นะครับพอได้ปริมาณดินเหนียวที่เพียงพอแล้วก็นำขึ้นมาไปยังจุดทิ้งครับ เราจะเห็นรอยน้ำนะครับรอยน้ำบนไม้ไผ่ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้อย่างน้าประสิทธิ์หรือที่ เพชรน้ำคำฟาร์มเมืองกาฬสินธุ์ครับ